เริ่มกันที่เรื่องของการขนกากแคดเมียมก่อนค่ะ กรณีการขนกากแคดเมียมแหมต้นสัปดาห์เราอุตส่าห์คุยกันนะดิบดีเลยโอ้ยดีเดย์นะ
โอ้โห วางมาตรการดีมาก
ดีเดย์ขนย้าย
แล้วจะมีหน่วยสำรอง มีผ้าคลุมอย่างดี
ค่ะ
ครับ ก็อย่างที่เป็นข่าว
บิ๊กแบ็ก 2ชั้นเลยนะ
ฮะอย่างที่เป็นข่าว
พูดถึงมันก็ดีนะต้นทางอ่ะต้นทางตอนที่ออกไปอ่ะ
สลิงขาดปุ๊บแตกปั๊บ
ต้นทางดีค่ะแต่พอไปถึงจังหวัดตากปัญหามันเกิดเรื่องนี้เองทางกรรมาธิการสาธารณะขออภัยค่ะกรรมาธิการอุตสาหกรรมสภาผู้แทนราษฎรก็มีการพูดคุยกันเรื่องนี้เหมือนกันแล้วก็มองว่ามันน่าจะเป็นปัญหาตั้งแต่ต้นทางหรือเปล่าต้นทางในที่นี้ไม่ได้หมายความว่าต้นทางที่สมุทรสาครหรือว่าต้นทางที่กรุงเทพบางซื่อนะ
กรรมาธิการอุตสาหกรรมครับ ฮะ
ต้นทางคือย้อนกลับไปเลยว่าไอ้เจ้ากากเนี่ยตั้งแต่แรกแล้วว่ามันมายังไงก่อนตอนมันมามันมายังไงและตอนจะกลับจะทำยังไงดีให้มันสมบูรณ์และมีศักยภาพในการกักเก็บให้มันเรียบร้อยฝังกลบให้มันเรียบร้อยมากกว่านี้
ตอนมานี่มาเยอะด้วยนะ
ค่ะ
ตอนกลับนี่แค่ทยอยที่เกิดเรื่องเนี่ยทยอยกลับไปไม่กี่พันเองนะ
เขาบอกว่าตอนมาเนี่ยมันชื้นมันอาจจะหนักๆหน่อยใช่ไหมพอตอนกลับอากาศมันร้อนมันแห้ง
ครับ ครับ
ไม่รู้แหละแต่มันเป็นประเด็นปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะคะทางกรรมาธิการที่เกาะติดเรื่องนี้มาโดยตลอดก็คือคณะกรรมาธิการการอุตสาหกรรมสภาผู้แทนราษฎรซึ่งก็มีคุณอัครเดชวงศ์พิทักษ์โรจน์สสราชบุรีพรรครวมไทยสร้างชาติเป็นประธานนะคะคุณอัครเดชเนี่ย ได้พูดถึงการขนย้ายกากแคดเมียมที่กลับไปฝังกลบที่จังหวัดตากว่าตัวกรรมาธิการเองติดตามมาโดยตลอดจึงจำเป็นต้องเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาซักถามและดำเนินการว่าที่ผ่านมานั้นคุณได้ดำเนินการโดยคำนึงถึงความปลอดภัยในการขนย้ายกากแคดเมียมอย่างไรบ้าง
คือโดยเฉพาะในเรื่องของฝังกบเนี่ย จะแบ่งการขนย้ายเป็น2ระยะนะฮะจากพื้นที่เนี่ยต้นทาง5แห่งชลบุรีสมุทรสาครกทมอันเนี้ย 12,000 ตัน นะครับตั้งแต่วันที่ 29 เมษายนถึง 17 มิถุนาแต่ยังไม่ได้มีการขนย้ายไปฝังกบทันทีเนื่องจากต้องมีการปรับปรุงบ่อฝังกลบก่อน จนเป็นที่พอใจของประชาชนในพื้นที่ดังนั้นจึงจำเป็นต้อง ไปเก็บยังอาคารพักคอยให้มิดชิดก่อนและจะดำเนินการฝังกบและปิดบ่อให้แล้วเสร็จภายในเดือนกันยายน
ค่ะ การขนย้ายที่จะเกิดขึ้น ในครั้งต่อๆไปจากพื้นที่อื่นๆด้วยอย่างพื้นที่จังหวัดชลบุรีก็จะต้องมีความระมัดระวังมากขึ้นกรรมาธิการก็ซักถามถึงปัญหาและอุปสรรคว่าพอมันเกิดปัญหาว่าถุงบิ๊กแบ็กมันแตกแล้วกากแคดเมียมมันล่วงลงมามันก็เลยทำให้การขนย้ายที่เดิมทีวางไว้เป็น step step เป็นขั้นตอนว่ามันจะไปจบที่
ครับ
17 มิถุนายนอย่างนี้ มันจะสะดุดแล้วต้องขยายเวลาหรือไม่อย่างไร
คือตอนนี้ชัดเจนว่าการขนย้ายก็สะดุดถูกไหมฮะ
ค่ะ
จุดพักคอยก็ยังไม่เรียบร้อย แล้วบ่อที่จะลงไปอีก ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาไม่ยอมนะ ถ้าเขาไม่ไว้ใจเขาไม่ให้กลับมานะ
ค่ะทางท่านปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมชี้แจงกับกรรมาธิการแบบนี้นะคะบอกว่าตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าอะไรเป็นอุปสรรคบ้างซึ่งกรรมาธิการเองให้ข้อแนะนำกับทางกระทรวงเหมือนกันบอกว่าหากใช้วิธีการเทกากแคดเมียมลงไปในหลุมมันอาจจะเกิดการฟุ้งกระจายดังนั้นก็จะใช้วิธีการนำบิ๊กแบ็กทั้งถุงเนี่ยแหละค่ะลงไปในหลุมฝังกลบเลยคือกลบมันไปทั้งถุงเลยไม่ต้องเทไอ้กากแคดเมียมนั้นออกมาซึ่งทางกรรมการที่ทำหน้าที่ในการขนย้ายรับข้อเสนอนี้ไปพิจารณาอย่างโดยดีนะคะ ขณะเดียวกัน อย่างที่คุณอิทธิพันธ์บอกกันไปเมื่อสักครู่เรื่องของหลุมฝังกลบ
ครับ
ที่มันก็ยังไม่เสร็จยังไม่ได้ดำเนินการเรียบร้อยตรงนี้กำลังเร่งดำเนินการนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการจัดทำผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ต้องดูว่าถ้าจะมีการขุดบ่อเพิ่มเตรียมไว้รองรับการฝังกลบ การดูผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นจะต้องให้ถูกต้องตามหลักการทำ EIA นะคะ
คือต้องมาดูใหม่เลยอ่ะไม่ใช่อยู่ดีๆแบบเอากลับไปนะคือ EIA จะต้องเข้ามาตรวจสอบอย่างละเอียดใหม่แล้วก็ถึงจะนำเข้ากลับไปฝัง
ค่ะ
คือจากที่ดูตารางเนี่ยก็ห่วงใยเรื่องการขนย้ายเนี่ย ว่าจะทัน30กันยายนเรียบร้อยหรือเปล่าเนาะ
นับไปนับนิ้วไปมันเหลือเวลาเพียงแค่
ถามผมไหม
3 เดือนเศษๆเองนะคะ
ไม่ทัน <laughs> เพราะว่านี่
<laughs> อย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
EIA ยังไม่ออกมาพูดอะไรเลยนะ
แล้วบ่อกักก็ยังไม่ปลอดภัยการขนย้ายก็เพิ่งจะเกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวแล้วมันก็อุบัติเหตุอย่างที่เห็นในภาพเนี่ยมันก็เลยยังไม่ทำให้เรามั่นใจได้เนาะว่าสุดท้ายมันจะทันเวลาตามกรอบที่กำหนดไว้หรือเปล่า
แล้วตอนนี้ที่ต้องชะลอเลยเนี่ยเพราะว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็พูดในเรื่องของพายุฝนในช่วง 2-3 วันนี้แล้วนะแล้วกระจายอยู่ทั่วเลยนะแล้วถ้าไปกองไปเก็บไม่ดีแล้วฝนตกมานี่เรื่องใหญ่นะซึ่งพี่น้องชาวจังหวัดตากเนี่ยเขาก็กลัวอยู่แล้วนะ
ชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยไม่รู้เรื่องนี้
ใช่
ก็ใช้ชีวิตกันสบายๆชิลๆใช้คำนี้เลยแต่พอถึงเวลาที่ข่าวคราวต่างๆมันถูกเผยแพร่ออกมากระจายออกมาสู่สาธารณะ เขาหวั่นใจจริงๆว่าที่ผ่านมาเนี่ยชีวิตเขาอยู่กับความเสี่ยงมามากน้อยแค่ไหนแล้วและจะให้เขาอยู่กับความเสี่ยงแบบนี้ต่อไปหรือ
ครับ
ควรจะแก้ไขกันไหมอันนี้ชาวบ้านในพื้นที่ก็กังวลกันอยู่
คือจริงๆก่อนหน้านั้นเนี่ยไอ้เหมืองตรงเนี้ยมันก็เลิกแล้วล่ะแล้วก็ไอ้เศษที่เขาทำเนี่ยมันจะต้องฝังกบถาวร
ค่ะ
คือตรงนี้แหละแล้วล่าสุดเนี่ย เลขาปปช.ออกมาแล้วนะ ให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปปช.เนี่ยลงไปตรวจสอบแล้วว่า มันขึ้นมาจากหลุมได้อย่างไรฮะคุณชาดา
อันนี้สำคัญมาก
ปปช.ลงไปแล้วฮะปปช.ภาค 6ลงไปแล้วตรวจสอบเรียบร้อยแล้วเขาประมวลจากข่าวสารเนี่ยแล้วปปช.ลงนะฮะเรื่องนี้ลงเรียบร้อยแล้ว
คือไม่ต้องรอให้ใครไปร้องนะเพราะว่าเรื่องนี้สื่อมวลชนนำเสนอกันมาโดยตลอดแล้วก็พูดกันหลายครั้งในรายการของเราก็พูดนะ
ลงแล้ว นักวิชาการก็ออกมา ครับแล้วก็เกาะติดตลอด
ว่า ถามจริงๆเถอะของมันอยู่ในหลุมในบ่อลึกขนาดนั้นน่ะ
และต้องถาวรด้วยนะ
มันจะขุดออกมาได้ยังไงใช่ไหมคะ เขาก็ย้อนกลับไปบอกว่าเอ๊ะมันมีสาเหตุหรือเปล่าพื้นที่ตรงนั้นจะเอาไว้ทำอะไรทำไมต้องขุด
คือ 2,000 กว่าไร่นะ
กากแคดเมียมออกมา
แม่สอดนะแม่สอดนะ
จะบอกว่าแม่สอดพื้นที่เงินพื้นที่ทองใช่ไหมคะ
อำเภอแม่สอดใช่ใช่
พื้นที่ทำกิน
ถ้าใครไปเคยไปอำเภอแม่สอดเนี่ยนึกว่ามาน้องๆกรุงเทพเลยล่ะเจริญมาก
อ้าวแสดงว่าอาจจะมีคนส่วนหนึ่งหรือเปล่าที่อยากจะได้พื้นที่ตรงนั้นไปทำอะไรก็ไม่รู้แหละก็เลยคิดว่าค้นไอ้เจ้ากากนี้ออกไปให้หมดและอาจจะได้ขายพื้นที่ตรงนั้นด้วย
ก็มีคนเขาพูดกันเหมือนกันฮะ